สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกันวิชาภาษาไทยนะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะเราได้เรียนเกี่ยวกับคำศัพท์ในรู้จักคำนำเรื่องนะคะของบทที่เจ็ดเรื่องนักคิดสมองใส ในวันนี้เราจะมาดูกันค่ะว่าการเขียนคำอ่านนะคะในคำศัพท์รู้จักคำนำเรื่องนั้นนะคะเราจะต้องเขียนอย่างไรนะคะจุดประสงค์ในการเรียนรู้ข้อที่หนึ่งเพื่อให้นักเรียนอ่านออกเสียงและเขียนคำได้ถูกต้องข้อที่สองเพื่อให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ด้านการอ่านและการเขียนภาษาไทยได้อย่างถูกต้องนะคะ ค่ะเรายังอยู่ในบทที่เจ็ดอยู่นะคะเรื่องนักคิดสมองใสค่ะ ค่ะนักเรียนมาดูคำนี้ค่ะคำนี้นะคะเราอ่านออกเสียงว่าตีใช่ไหมคะตออีตีเวลาที่เราเขียนคำอ่านนะคะเราก็เขียนตออีตีแบบนี้เลยอ่านว่าตีนะคะ ต่อมาคำที่สองค่ะคือคำว่าชี้นะคะการเขียนคำอ่านก็เขียนตามตัวเลยนะคะตามเสียงที่อ่านออกมาชออีชีไม้โทชี้แบบนี้นะคะ คำนี้ค่ะคำว่าสู้ สู้นะคะเราอ่านว่าสู้ซออูซูไม้เอกสู้นะคะ ต่อไปคำว่าเขี่ยค่ะ อ่านว่าขอเอียเขียไม้เอกเขี่ยนะคะ คำนี้ค่ะคำว่ามีดนะคะเราอ่านว่ามีดเขียนคำอ่านก็เขียนตามเสียงที่อ่านออกมามออีดอมีดแบบนี้เลยนะคะตัวสะกดที่ตรงตามมาตราอยู่แล้วเราก็สามารถเขียนตัวสะกดตัวนั้นได้เลยนะคะ คำนี้ค่ะอ่านว่าฉีดชออีดอฉีดนะคะเป็นตัวสะกดดอเด็กแม่กดตรงมาตรา ต่อไปคำนี้ค่ะอ่านว่าบีบค่ะบออีบอบีบนะคะบอใบไม้เป็นตัวสะกดก็เป็นตัวสะกดตรงตามมาตราก็เขียนลงไปได้เลยอยู่แล้วนะคะเหมือนกับคำศัพท์ของมันเลยคำเขียนคำอ่านนะคะเขียนเหมือนกันเลย คำนี้ค่ะคำว่าดื่มเขียนเหมือนเดิมไหมคะ อ่าคำว่าดื่มอ่านว่าดื่มนะคะเขียนเหมือนกันเลยนะมีตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กลมซึ่งเป็นตัวสะกดตรงตามมาตรานะคะ คำนี้ค่ะคำว่าโยน อ่าโยนก็เขียนเหมือนเดิมเลยตัวสะกดตรงมาตราค่ะ คำว่าห่วงนะคะอ่านว่าห่วงแบบนี้เนาะหออัวงอห่วงไม้เอกห่วงนะคะ คำว่าขวดค่ะอ่านว่าขวดนะคะขออัวดอขวดสังเกตนะคะถ้าคำที่มีตัวสะกดตรงตามมาตราเราก็เขียนตัวสะกดตัวนั้นได้เลยค่ะ คำนี้ค่ะมะนาวมะนาวอ่านว่ามะนาวมีสองพยางค์เราก็ต้องเขียนแยกพยางค์กันออกมานะคะมีเครื่องหมายยติภังค์ขั้นระหว่างพยางค์นะคะมะแล้วก็นาวค่ะมอะมะนออาวอนาวนะคะอ่านว่ามะนาวเนาะ ต่อไปคำนี้ค่ะนกกระจอกนกกระจอกก็เป็นคำที่มีสามพยางค์เวลาที่เราเขียนคำอ่านนะคะเราก็จะต้องเขียนสามคำเนี่ยค่ะสามพยางค์นี้ขั้นด้วยเครื่องหมายยติภังค์นะคะนกกระจอกนออกกนกกรอะกระจออกจอกแบบนี้เลยนะคะ ค่ะมาต่อกันที่คำนี้ค่ะคำว่านักวิทยาศาสตร์นะคะจะอ่านว่านักวิทยาศาสตร์นะคะเราจะเขียนตาม เสียงที่เราอ่านมาคำนี้มีทั้งหมดหกพยางค์เราก็เขียนนี่ค่ะหกคำเห็นไหมคะขั้นด้วยเครื่องหมายยติภังค์นะและที่สำคัญค่ะการเขียนคำอ่านถ้านักเรียนเจอคำที่มันมีตัวสะกดไม่ตรงมาตราอย่างเช่นคำว่าวิทย์เห็นไหมคะวออิทอวิทเนี่ยเราจะต้องเปลี่ยนทอทหารให้มันเป็นตัวสะกดตรงมาตราก็คือแม่กดดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะเราก็ใส่แบบนี้ค่ะวออิดอวิทนะคะ ทะ ยาศาสตร์ทะนี่ก็คือเราเอ่อเขียนเสียงเขียนเสียงอ่านนะคะเขียนตามเสียงอ่านเลยนะคะนักวิทยาศาสตร์แบบนี้นะคะนักเรียนสังเกตคำว่าศาสตร์เนี่ยมันจะมีตัวสะกดเห็นไหมคะที่ไม่ตรงตามมาตราเราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นตัวตรงตามมาตราก็คือดอเด็กสะกดและที่สำคัญสอ อันนี้พยัญชนะต้นคำว่าศาสตร์เนี่ยคือสออะไรคะ สอศาลาใช่ไหมคะสอเสียงแรกอะมันอ่านว่าสอดังนั้นเวลาที่เราเขียนคำอ่านนะคะเขียนเสียงอ่านพยัญชนะต้นเราก็ต้องใช้สอเสือด้วยนะคะนักวิทยาศาสตร์แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะคำนี้ค่ะรุ้งกินน้ำรุ้งกินน้ำมีสามพยางค์เราก็เขียนแต่ละพยางค์ค่ะแยกออกมานะคะคั่นด้วยเครื่องหมายยติภังค์ค่ะ ต่อไปค่ะคำนี้ค่ะคำว่าจ้านะคะก็เขียนเหมือนเดิมเลยจ้าจออาจาไม้โทจ้านะคะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะลูกอ่านว่าเบื่อนะคะเราก็เขียนเหมือนเดิมเลยเบื่ออันนี้เป็นไม่มีตัวสะกดนะคะอยู่ในมาตราแม่กอกานะ คำว่าแผดแผดก็เขียนเหมือนเดิมเลยเพราะมีตัวสะกดตรงตามมาตราก็เขียนตามนั้นได้เลยนะคะ ฝอยค่ะอ่านว่าฝอยฝออยฝอยอันนี้ก็เขียนเหมือนเดิม คำนี้ค่ะคำว่าผลนะคะผลอ่านว่าผลนักเรียนจะเห็นว่าคำว่าผลเนี่ยมีตัวลอลิงเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะซึ่งลอลิงเป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตราอะไรเอ่ย มาตราแม่กลนะคะดังนั้นลอลิงตัวนี้เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตราเราก็ต้องเปลี่ยนให้มันเป็นตัวสะกดตรงมาตราก็คือเป็นนอหนูเป็นตัวสะกดนะคะผอโอนอผลแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะคำว่าเติม เติมก็เขียนเหมือนเดิมเลยนะคะตัวสะกดตรงมาตราอยู่แล้ว คำว่ากลายคำว่ากลายเนี่ยเป็นคำควบกล้ำนะคะมีพยัญชนะต้นสองตัวคือกอไก่กับลอลิงนะคะเวลาที่เราเขียนคำอ่านเนื่องจากคำว่ากลายคำควบกล้ำนี้เป็นคำควบกล้ำแท้นะคะเวลาอ่านออกเสียงอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นทั้งสองตัวทั้งกอไก่และลอลิงนะคะเราเขียนคำอ่านเราก็ต้องเขียนตัวควบด้วยนะคะเขียนแบบนี้เลยกลอายกลายแบบนี้นะคะ ต่อไปคำว่าเกลือเกลือก็เป็นคำควบกล้ำแท้นะคะมีพยัญชนะต้นสองตัวกอไก่ลอลิงแล้วเวลาออกเสียงเนี่ยเราออกเสียงทั้งกอไก่ทั้งลอลิงเลยนะคะเวลาที่เราอ่าน เราก็เขียนคำอ่านเหมือนเดิมเลยค่ะเกลือนักเรียนจะไปตัดลอลิงออกไม่ได้นะคะต้องมีลอลิงอยู่เหมือนเดิม ต่อไปคำนี้ค่ะคำว่าเปลี่ยนเปลี่ยนก็เป็นคำควบกล้ำแท้นะคะดังนั้นเราก็จะต้องมีพยัญชนะต้นสองตัวเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมเลยคำว่าเปลี่ยนนะ คำนี้ค่ะคำว่าผัดนะคะคำว่าผลัด เราก็เขียนเหมือนเดิมเลยเป็นคำควบกล้ำนะคะออกเสียงทั้งผอผึ้งทั้งลอลิงนะคะผลัดแบบนี้นะคะ คำต่อมาคือคำว่าเปรี้ยวค่ะเราอ่านว่าเปรี้ยวนะคะเป็นคำควบกล้ำแถออกเสียงทั้งปอปลารอเรือดังนั้นเราต้องคงพยัญชนะต้นทั้งสองตัวไว้เอาตัวควบไว้ด้วยนะคะ คำนี้ค่ะคำว่าเหยาะนะคะ เราก็ต้องเขียนเหมือนเดิมเลยหอยออเหยาะถ้านักเรียนไปตัดหอหีบออกไปเนี่ยมันจะอ่านว่าเยาะนะนะนักเรียนก็จะต้องเติมหอหีบคงเดิมไว้นะคะมันจะอ่าน เหยาะนะคะก็คือหลักการง่ายๆเสียงอ่านเป็นแบบไหนนักเรียนก็ต้องเขียนตามเสียงอ่านนั่นแหละนะคะ ค่ะต่อมาคำนี้ค่ะคำว่าเฉพาะนะคะเฉพาะก็จะเป็นคำที่มีสองพยางค์ใช่ไหมคะดังนั้นเวลาที่เราเขียนคำอ่านเราแยกพยางค์ทั้งสองออกจากกัน อ่ะเฉพาะแบบนี้นะคะ คำนี้ค่ะคำว่านักคิดมีสองพยางค์เราก็แยกพยางค์ออกจากกันขั้นด้วยเครื่องหมายยัติภังค์นะคะอันนี้ตัวสะกดตรงมาตราอยู่แล้ว คำต่อมาค่ะคำว่าวางแผนนะคะวางแผนก็เป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตราเนาะมีสองพยางค์ก็แยกออกจากกันขั้นด้วยเครื่องหมายยัติภังค์ค่ะ คำนี้ค่ะคำว่าแสงแดดนะคะก็เขียนขั้นด้วยเครื่องหมายยัติภังค์เนาะ อันนี้ก็ จะเขียนเหมือนเดิมส่วนอันนี้ก็ คำว่านอกชานเขียนเหมือนเดิมค่ะแค่แยกแต่ละพยางค์ออกมานะคะ ยืนยันยืนยันนักเรียนเหมือนเดิมไหมคะเหมือนเดิมเลยเพราะว่ามันมีตัวสะกดตรงมาตราอยู่แล้วเนาะอ่ะขั้นด้วยเครื่องหมายยัติภังค์ ต่อมาค่ะคำว่าน้ำเชื่อมนะคะน้ำเชื่อมก็เป็นคำที่มีสองพยางค์ก็ขั้นด้วยเครื่องหมายยัติภังค์นะคะสองพยางค์นี้เนาะ อ่ะต่อไปคำว่าหัวใจนะคะ นักเรียนคำว่าหัวใจ นักเรียนดูให้ดีนะคะ เราเคยเรียนเกี่ยวกับเรื่องการเขียนคำอ่าน การเขียนเสียงอ่านไปแล้วนะคะคำใดถ้ามันออกเสียงไอ เหมือนมีสระไอเป็นตัวสะกด ไม่ไม่ว่าจะเป็นสระไอไม้มาลาย สระไอไม้ม้วน เราก็ต้องเขียนคำอ่านเป็นสระไอไม้มาลายนะคะ เขียนแบบนี้นะคะ หัวใจนะ อ่ะต่อมาคำว่ากระทบนะคะ กระทบนะคะ เป็นคำที่มีสองพยางค์ พยางค์แรกกระเนี่ยเป็นคำควบกล้ำแท้ นักเรียนก็ต้องเขียนไว้เหมือนเดิมนะคะ กระทบแบบนี้นะ อ่ะต่อไปค่ะ กรีดกราด ก็เขียนเหมือนเดิมแยกพยางค์ออกจากกัน เนื่องจากเป็นคำควบกล้ำแท้ก็ต้องคงไว้นะ พยัญชนะต้นทั้งสองตัว คำต่อมาค่ะ คำว่ากลางแจ้งเนาะ นักเรียนก็เขียนเหมือนเดิม พยางค์แรกเป็นคำควบกล้ำแท้นะคะ ออกเสียงทั้งสองตัวนะ คำนี้ค่ะ คำว่าพรมผ้านะคะ พรมผ้าก็เขียนเหมือนเดิมเลย แยกพยางค์กันออกมา คำนี้ค่ะ ครู่เดียว ครู่เดียวก็เหมือนเดิม แยกพยางค์กันออกมานะคะ คำว่านิดหน่อยก็เหมือนเดิมเลยนะคะ นัดหมาย นัดหมายก็เหมือนเดิมเลย ละอองน้ำ คำนี้จะมีสามพยางค์นะคะ เราก็เขียนแยกทั้งสามพยางค์ออกจากกันขั้นด้วยเครื่องหมายยัติภังค์ อ่ะมาดูข้อนี้ค่ะ อธิบาย อันนี้จะไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ เนื่องจากอะไร คำว่าอธิบายตอนเอ่อเสียงพยางค์ที่สองที่มันออกทิอะค่ะ เราต้องใช้ทอทหารเลยนะคะ จะไม่ใช้ทอธงเนาะ ทอทหารกับทอธงเนี่ย ทอธงเนี่ยมันออกเสียงทอใช่ไหมคะ ทอ เสียงแรกคือเสียงทอ ดังนั้นต้องเขียนคำอ่านเป็นเสียงทอทหารค่ะ เขียนว่าอธิบายแบบนี้นะคะ ต่อมาคำนี้ค่ะ คือคำว่าปฏิเสธนะคะ ปฏิเสธนักเรียนดูให้ดีนะ คำนี้มีสามพยางค์แน่นอนเราก็ต้องเขียนคำสามคำให้ตรงกับเสียงอ่าน ปออะปะแบบนี้เลยนะคะ ตออิติหมายถึงอะไร อันนี้คือตอปะตะใช่ไหมคะ เสียงแรกคือตอ ดังนั้นเขียนคำอ่านก็ต้องใช้ตอเต่าค่ะ ตออิติแบบนี้เลยสอเอดอเศษต้องเปลี่ยนจากทอธงเป็นดอเด็กนะคะ เพราะเราจะต้องเขียนคำอ่านให้มีตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ปฏิเสธ ต่อมาค่ะ มาดูข้อนี้ค่ะ คำนี้นะคะ การทดลอง คำนี้จะเปลี่ยนตรงนี้ค่ะ ตรงคำว่าการ เห็นนะ คำว่าการเนี่ยมันเป็นรอเรือเป็นตัวสะกด ซึ่งรอเรือเป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่กลแต่ไม่ตรงมาตรา เราก็ต้องเปลี่ยนให้มันตรงมาตรา คือนอนหนูเป็นตัวสะกดแบบนี้ค่ะ การทดแล้วก็ลองแบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ คำว่าสมองใสเนาะ สมองใสมีสามพยางค์ เราก็ต้องเขียนทั้งสามพยางค์ค่ะ สะ สออะสะ หมองก็ต้องเติมหอหีบไปด้วยนะคะ ถึงจะอ่านว่าหมอง ถ้านักเรียนไม่เติมหอหีบไปมันจะอ่านว่าอะไรลูก จะอ่านว่ามอง ดังนั้นเราก็ต้องเติมหอหีบไปด้วย มันถึงจะเป็นหมอง และคำว่าใส คุณครูบอกไปแล้วว่าจะต้องเปลี่ยนสระไอไม้ม้วนเป็นสระไอไม้มาลายนะคะ เขียนแบบนี้นะคะ สะหมองใสเนาะ ต่อมาคำว่าโทรทัศน์นะคะ โทรทัศน์มีสามพยางค์เนาะ เราก็เขียนตามเสียงที่อ่านออกมาทั้งสามพยางค์เลย โท ทอโอโท แบบนี้นะคะ ระก็รออะระแบบนี้เลย ทัศก็ทออะดอทัศแบบนี้เลย เนื่องจากตัวนี้ตัวอะไรคะ สอศาลา มันเป็นตัวสะกดที่อยู่ในมาตราแม่กดแบบไม่ตรงมาตราใช่ไหม เราก็ต้องเปลี่ยนให้มันเป็นดอเด็กที่มันตรงมาตราซะนะคะ อ่ะต่อมาคำว่าดวงอาทิตย์นะคะ ดวงอาทิตย์นะ อ่ะมีสามพยางค์เราก็ อ่ะดูเลยค่ะ ดออัวงอดวง ออาอาทออิดอทิศเนี่ยเปลี่ยนเปลี่ยนคำว่าทิศเนี่ยจากตอเต่าเป็นตัวสะกดให้เปลี่ยนเป็นดอเด็กให้เป็นตัวสะกดที่ตรงมาตรานะคะ ต่อมาคำนี้ค่ะคำว่าสงสัย สงสัยนักเรียนสงสัยอันนี้เป็นสองพยางค์เนาะและคุณครูบอกแล้วว่าถ้ามันออกเสียงไอเนี่ยสออะยอใสเนี่ยใสเนี่ยมันออกเหมือนสระไอเลยนะคะมันออกเหมือนเสียงไอเลยเราก็เขียนแบบนี้เลยใช้สระไอไม้มาลายเป็นการเขียนคำอ่านนะคะสงสัยนะ อ่ะต่อมาคำว่าเพื่อนสนิทนะคะเพื่อนสนิทนะเราก็จะต้องเขียนทั้งสามพยางค์เนื่องจากเพื่อนสนิทเนี่ยมันเป็นคำสามพยางค์เนาะแยกกันเพื่อนสะก็แบบนี้เลยค่ะสออะสะส่วนนิดก็หอนออิดอนิดเติมหอนำแล้วก็เขียนตัวสะกดตรงตามมาตราด้วยนะคะค่ะและทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการเขียนคำอ่านนะคะซึ่งเวลาที่เราจะเขียนคำอ่านนั้นเราก็ต้อง ฟังต้องอ่านก่อนว่าเสียงที่อ่านนั้นนะคะเราอ่านออกเสียงว่าอะไรเนาะอ่านออกเสียงอะไรเราก็ต้องเขียนตามเสียงที่อ่านออกมานะคะ และถ้ามันมีหลายพยางค์เนาะเราก็แยกพยางค์กันออกและคั่นด้วยเครื่องหมายยัติภังค์นะคะ ค่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาทบทวนความรู้กันนะคะโดยทำแบบฝึกหัดนะในสมุดนะนักเรียนอย่าลืมเขียนวันที่ตีเส้นแล้วเขียนคำชี้แจงด้วยนะคะแบบฝึกหัดจะมีอยู่ด้วยกันสิบข้อคุณครูให้นักเรียนเขียนคำอ่านจากคำที่กำหนดนะคะคำแรกคือกระทบคำที่สองเฉพาะข้อสามสงสัยสี่เพื่อนสนิทห้าดวงอาทิตย์หกอธิบายเจ็ดปฏิเสธแปดสมองใส เก้าความภูมิใจและสิบโทรทัศน์ค่ะ ค่ะทำเสร็จแล้วก็ส่งมาให้คุณครูตรวจด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะพบกันเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ